พระคุณท่านเจ้าคุณพระวิเทศพรหมคุณที่นั่งคู่กับเจ้าอยู่นะลูก
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ
เจ้าอาวาสวัดพรหมคุณารามอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะลูก เพราะความนับถือก็มา
ครับ
นี่แหละลูกและญาติที่มากันที่เอ่ยนามไม่หมดต้องขอโทษแทนเจ้าภาพ
ครับผม
มากันโดยมืดฟ้ามัวดินทั้ง3 คืนลูก
แต่ละคืนละคืนผ่านมาเก้าอี้แทบไม่พอจะนั่ง
นี่แหละคือคุณงามความดีของพ่อที่ทำไว้
นะ
ทำดีของพ่อเฉลาที่ทำไว้
ความดีที่เคยผูกเคยทำผูกเอาไว้แล้ว
แต่น้องเจฟมันทีอายุมันเพิ่ง15เอง
โอ้ยก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะ
แต่มันก็เลือกไม่ได้สบายใจเถอะเจฟเขาก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้ว
นี่ก็เคยไปถ่ายทำวิดีโอให้วัดหลายวัดได้สร้างหลายสถานที่ตั้งนี่แหละน้องเจฟนี่แหละ
ก็น้องเจฟก็ไป กับตาเนาะถึงไหนถึงกัน เราก็เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กนั่นแหละ
ทำบุญเยอะเจฟเนี่ยทำบุญไปเยอะ
นี่แหละลูกคุณงามความดีตรงนี้เราจงรักษาไว้ เหมือนน้ำทะเลรักษาความเค็มไว้ได้ฉันใด
เปรียบเสมือนดังว่า
ขอให้เราจงรักษาความดีไว้ให้ได้ฉันนั้นเถิด
สาธุ
เรายกในเรื่องพระคุณ
วันนี้มาตาปิตุสูตรอยู่ในพระสูตรอยู่แล้วเป็นการเทศแจง
เดี๋ยวเราจะหยิบยก
เกิดแก่เจ็บตายในอยู่ของพระพิธรรม
เป็นแหล่พระคุณพ่อพระคุณแม่ให้ฟังหน่อยเนาะ
อ้าวดีเหมือนกัน
ใครจะขึ้นก่อนเข็มเพชรหรือใครก็
ท่านอาจารย์พระครู
แม่พงงานฟรีเขาเกี่ยงกันเลยนี่
ฮะ
ครับผม
ช่วยกันเถอะช่วยกันประคับประคองในงาน
ยังไงก็ช่วยอยู่แล้วครับเนี่ย
เอางี้ละกันรูปไหนรู้ว่าตัวเองหล่อที่สุดขึ้นก่อนเลย
ขอ
เจริญพร
เข็มถามจริงๆเลยพระครู
ครับผม
ท่านยังมั่นใจว่าตัวเองยังมี
ชักจะไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
เขามีแต่ไปส่องกระจกอาจารย์พระครูเข็มเพชรไม่ได้ส่องกระจก
ส่องอะไร
ส่องฝาบาทเจอรูปเทพนมนึกว่าตัวเองกันเลยผมบอกไม่หล่อ
ไปกรุงเทพถูกตำรวจจับ
อ้าวคดีอะไรเนี่ย
เสียค่าปรับไป700
ครับวันนั้นโดนจริงโดนปรับ
ปรับฟันดำ
ฮะ
ฟันมันดำเข้ากรุงเทพไม่ได้
โดนปรับฟันดำ
เขามีแต่ควันดำ
ไอ้นี่ฟันดำโดนปรับ
เอาขึ้นก่อนเลยหนู
ข้าว่าแม่ ว่าพ่อ ผู้ก่อเกิด ลูกเอานักกำเนิดเกิดจากไหน อยากเตือนลูกหญิงติ้งลูกชาย ไม่มีพระคุณใคร เท่ามารดา หนอบิดามารดอน ผู้ให้กำเนิดว่าลูกเอ๋ยเราเกิดละมาจากไหนนา ก็อย่าลืมคุณท่านที่เลี้ยงมาว่าดูแล รักษา จนเติบโต
มนุษย์ทั้งหลายได้ก่อเกิดจนเรามาเอากำเนิดในปัต ภี ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งหญิง ทั้งชายเราก็ได้เป็นหนี้สองพ่อแม่นี้ท่านมีพระคุณพ่อ อุปถัมภ์แม่ ท่านค้ำชัว ท่านได้เลี้ยงดูและได้ เกื้อหนุน เป็นผู้ชิดเชื้อ ท่านเกื้อกูล นับเป็น พระคุณละสุดที่จะปาน
นี่ใน พระบาลี ได้บอกว่าพระศาสดา ทรงสั่งสอนพระคุณ บิดาหรือว่ามารดอนองค์พระผู้ทรทรงตรัสแนะนำมาบิดา มารดอนอากรก็เกิดพระคุณ ลำเลิศเนื้อแผ่นภูเขา จะหาคุณใด ในมา เทียบเท่าคุณพ่อ แม่เราแสนใหญ่ แสนโต
แม่เป็นหญิงนี่อยู่เบื้องซ้ายส่วนพ่อเป็นชาย อยู่เบื้องขวา เร เป็นลูกแล้วมันก็ถูกตำราเลี้ยงบิดรมารดา ให้สุข สบายขอถามสักอย่างลูกโปรดฟังสาร
Question mark ประโยคคำถามสักนิด
ขอถามสักอย่างโปรดฟังซ้ำ
ตั้งคำถาม
ถามลูกของโยมทุกคนนั่นแหละ
ถามผู้เป็นบุตรธิดาทุกท่านว่า
ว่าตั้งแต่พ่อกับแม่เลี้ยงพวกเรามาจนโตเนี่ย
ครับ
เราเคยอาบน้ำป้อนข้าวให้พ่อแม่เราบ้างไหม
จะทดจะแทนอย่าถอยอย่าท้อ
เราเคยอาบน้ำป้อนข้าวให้คนที่เราเรียกพ่อเรียกแม่บ้างหรือไม่
ไม่ต้องผลัดไม่ต้องรอให้รวย
แต่ลูกบางคนนั่งอายเพราะว่าบางรายก็ยังไม่เคย
ถ้าจะสวยไม่ได้ทดแทน
มันเป็นความจริง ทุกสิ่งโยมจานะที่อาตมา ได้นำมาเอ่ยเอาทองอากาศมาเป็นกระดาษเฉลยยังไม่หมดเลยคุณบิดรมารดานะว่าเตือนจิตใจ นะกุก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 กุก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 นะกุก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 นะกุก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 นะกุก
เบาหวานขึ้น
กุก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 นะกุก
ยัง
นะกุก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 นะ เตือนจิตใจลูกจงจดจำรอบสองรองสามอย่าทำนิ่งเฉย
ให้โลกดื่มด่ำอย่าลืมคำพังเพยครั้งแรกเราเอ๋ยได้เกิดมาพระคุณพ่อแม่นี่แน่ นับอนันต์สุดที่ จะเสกสรรที่ท่านรักษา อาบน้ำบ่อนข้าวท่านเลี้ยงเรารอดมา เรารอดที่ว่าเพราะสองมือใคร
จะ คำนวณทบทวนกำหนด
เอาจริง
เบาหวานขึ้นมั้ง
เดี๋ยวก็ความดันขึ้น
ลองจะคำนวณทบทวนกำหนด ลอง
จะคำนวณ ทบทวนกำหนดเอาบัญชีคอยจด นะมันรับใจ วันหนึ่ง3 ครั้งนะ ดังกล่าวใคร ปีละเท่าไหร่ เอา3ไปคูณ
ยามหิวก็ป้อน นอนก็กล่อม
ย้อนอดีตยายวัยเด็ก
นอนเสียเถิ ด ลูกนอน อย่าอ่อนแม่
แม่คือผู้ให้แดนเกิด อยู่ในท้องจนครบ9 เดือนได้เคลื่อนคลอด เรียกว่าเรือนครรภ์
อย่าร้องไห้ งอแง อ่อนแม่ไปยาย
เกิดลืมตามาแล้วโตด้วยเรือนขันเรือนนมที่แม่ได้เลี้ยงมา
แม่ไม่มีเปรยวนหลัง นอจะมาแกว่งไกว
มือทั้งสองข้างเป็นเรือนครัวต้มยำทำแกงเลี้ยงลูกหลากหลายเมนูรู้รสชาติรู้ใจ
มีแต่เปล ไม้ ไผ่ ให้ลูกนอน
คนโบราณยังใช้เรือนสันหน้าเท้าเป็นเรือนส้วมเรือนสันหน้าแข้งเป็นเรือนอาบน้ำ
โอ้เจ้าบุญเรือ เนื้อง หอมหอม โทษเจ้าพยอมยามยากว่าดวงใจแม่ แกทุกข์หนัก เพราะถูกลูกรักรุมเรา ว่า ความรัก ของมารดา มีแต่ตั้งหน้า เฉยชม เมื่อยามจะนอน แม่คอยป้อนนม พอเฝ้า อบรมสั่งสอน สองมือแม่ไกว แม่แกว่งเปล แม่ร้องเพลงเฮ กล่อมนอ ร
พ่อกับแม่ เป็นโคมทองของชีวิตช่วยชี้ทิศช่วยนำทางได้สร้างสรรค์ ชุบชีวาสร้างชีวิตให้ลูกได้ชูชีวัน เราทุกคนทุกท่านต้องอาศัยพ่อกับแม่แต่เกิดมา
นี่แหละคนโบราณก็สอนไว้ถูกเป๊ะ
นะ ตรงเผง
เขาบอกจะดูลูกดีไม่ดีนะดูลูกผู้ชายนะให้ดูที่ขน
ขนของลูกผู้ชาย
จะดูลูกผู้หญิงดีไม่ดีนะให้ดูที่หาง
หางของลูกหญิงลูกสาว
ผู้ชายจะมีอยู่สองขนผู้หญิงจะมีอยู่สองหาง
ว่าไหน
เขาบอกจะดู ลูกชายดีไม่ดีให้ดูที่ขน
หมายความว่ากระไหน
ก็หมายความว่าตั้งแต่เล็กจนโตอยู่กับพ่อกับแม่มาเนี่ยขนเข้าลูกขนออก
ขนคุดเหรอ
ขนสมบัติ
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกที่ดีต้องช่วยแม่ขนเข้าเจ้าอย่าเอาแต่ขนออก
สร้างเสริมเพิ่มเติมสะสม
และจะดูลูกสาวดีไม่ดีเนี่ยให้ดูที่หาง
มีหางเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่สองหาง
หางกันไหน
นี่แหละที่จะฝากไว้ก็ฝากโฟโต้ก็เกียร์นี่แหละลูก
เอ้า
พอหลวงพ่อเชื่อว่าเจ้าทั้งสองคงไม่บวชจนแก่ตายหรอก
เขาคงไม่ได้คิดเหมือนเราแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ต้องสึกไปมีครอบครัว
ยังหนุ่มมันเนาะ
จะหาลูกสะใภ้มาให้แม่หนูนาดูแลเจ้าดูสองหางนี้ไว้นะลูก
หางที่หนึ่ง
หางที่หนึ่งคือหางตา
เหลือ
เห็นลูกสาวบ้านใครมองคนได้หางตาอย่ามาทำเมียนะลูก
ทำไมต้องสั่งห้าม
เพราะว่าอีพวกนี้จะไม่ค่อยถูกก็แม่ผัว คนโบราณเนี่ยก็ถือมากลูก
น่าจะจริงอะนะ
มองคนนะมองต้องมองให้เต็มตา ถ้ามองด้วยหางตานะมันใช่ไม่ได้ และหางที่สองก็คือหางเสียง
หางเสียงเป็นไฉน
ว่าพูดจากับพ่อกับแม่ดีไหม
สังเกตฟัง
พ่อจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋าหรือเปล่านะลูก
อ๋อ
บางคนนี่ตอนอยู่กับพ่อกับแม่หางดี
ดี
มีผัวใหม่ๆก็หางดี
ดียังไง
พออยู่กันไปนานๆหางชักเริ่มหดนะติลูก
เหลือ
ที่ตอนอยู่ด้วยกันใหม่ๆอุ้ยผัวไปทำงานมาเหนื่อยแม่มึง วันนี้ทำอะไรกินข้าวละจ๊ะ โอ้โหพ่อมึงกำลังต้มยำไก่เลยนะพ่อมึงเนาะได้อาบน้ำเสร็จกินข้าวพร้อมกันนะพ่อมึงนะ
หวานชื่นใจเลย
โอ้ยหางเสียงดีลูกเหนื่อยขนาดไหนก็หายเหนื่อย
วาจาอ่อนหวาน
พออยู่กันนานๆลูกสองลูกสามหางชักเริ่มหดแล้ว
หดแล้วมันเป็นยังไง
ไปทำงานเหนื่อยๆเข้าบ้านแม่มึงวันนี้ทำอะไรกินข้าวล่ะ